ยินดีกับมีนว่าที่เจ้าสาวด้วยค่ะ เรียกได้ว่าคุกเข่าขอแต่งงานแล้วล่ะค่ะ มีนนางเอกช่องเจ็ดสละโสดแล้วค่ะ มีนหรือว่าพิมพ์ชนกแก้วลุ่มใหญ่ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบัน ยี่สิบหก ปีแล้วล่ะค่ะ เป็นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงของเธอ เริ่มจากการที่เข้าประกวดเวที Dutchy Boy and Girl สองพันสิบ ค่ะ หลังจากนั้นเองก็เข้าประกวดนิตยสารแคนดี้ จัดการประกวดหนุ่มสาวแคนดี้ทีนทาเลนต์ สองพันสิบเอ็ด by วุฒิศักดิ์คลินิก และเริ่มมีผลงานละคร Club Friday The Series เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามมาด้วยละครดาวเกี้ยวเดือนทางช่อง สาม ก่อนจะย้ายมาอยู่ช่อง เจ็ด แบบเต็มตัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ กับล่าสุดนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวมีนด้วยค่ะ เรียกได้ว่าสิ่งที่หลายคนรอคอย ขอบคุณเจ้าอ้วนและขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาก จนไม่รู้จะต้องพูดคำว่าขอบคุณอีกกี่ครั้ง ถึงจะเท่าที่ในใจมีนรู้สึก ไม่ใช่แค่เรื่องวันนี้แต่มันคือรายละเอียดเล็กๆในทุกๆวัน ที่เราเดินทางมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ ดีใจมาก ตกใจ ตื่นเต้น จนหูดับไปเลย เอาจริงนะ แค่เห็นเป็นปากขมุบขมิบแต่ไม่ได้ยินเลยว่าพี่โมนะพูดอะไรบ้างตอนนั้น จนต้องฟังในคลิปอีกทีนึง ได้ยินแต่ว่าตัวเองพูดว่าฉันไม่ได้ทำเล็บ ฉันไม่ได้ทำเล็บ ทุกคนเนียนๆมากไม่โป๊ะเลย หลอกให้แต่งตัวไปถ่ายรูปคาเฟ่แม่เรียกได้ว่าเป็นความรักที่น่ารักมากๆ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ